ไปอย่าอย่าไปดีไหม ไปดีเนาะ เออให้พบนานเลย กำนันกุ้งเดินมาทางไหนทาง ทางทำเพจเด้อ
ไม่เดินทางบนซัก
อ๋อเดินมาทางเขาวะเนอะ
ทางบน
เดินเดินมากี่คนวันนั้น
เดินกับ
เดินกับลุงไข่สองคน
มัน
อ๋อถึงกับเดินเดินมาเข้าทำเพจเด้อ
มัน
ถึงกับทีนี้เดินแล้วมานี่เหรอ
ก็ไม่ไปไปจากมาจากปากลุงจุบกำแพง
อ๋อขึ้นมาขึ้นมายับกันลุงถึงเข้าทำเพจ
มันไปไปอยู่นอนนอนคืนข้ามคืน
อ๋อนอนที่ซ้ำขึ้นที่ทำเพจ
มัน
เออเก่ง
เพราะว่าถึงตอนนั้นก็นอนครึ่งทาง
ครับ
ตอนนั้นก็นอนสามคืนแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็ถึงมานี่แหละ
ครับ
ถึงมานี่ก็มามาอยู่นี่
เออตอนไม่นวดนะทับเบอร์ไตโน
มัน มันขนาดครับ
อืม
แต่ว่าน้องเป็นมันอยู่ในน้อง
น้องเยอะนานกัน
มันไอ้น้องก็อยู่
อืมน้องเยอะนาน
ไอ้น้องสมาน
ครับ ไหนกำนันกุ้งอยู่ฐานไหนทับอยู่ไหน ฐานานู ถึงนั้นแต่ไว้ไปไหน
เอามาขึ้น
เอาไม่ฟื้น ไปอุ้งข้าว มาอยู่นี้เนาะทุกคนครับตอนนี้เฒ่าไข่ก็ได้เดินทางกลับมาแล้วนะครับจากพัทลุงนะครับมาถึงจังหวัดสตูลแล้วก็พากำนันกุ้งนะครับกลับมาด้วยแล้วก็มาอยู่กับยะที่นี่
นี่ยอยู่ทับนี้เออ
นะครับ
ทับนี้อยู่กี่คน
ที่ภูทานรีสอร์ทถ้าเกิดว่าทุกคนจะมาเยี่ยมเฒ่าไข่นะครับก็ทุกคนก็สามารถที่มามาได้เลยที่ภูทานรีสอร์ท
อ๋อนี่ทับของ ยะเออ
นะครับเขาก็จะอยู่ที่นี่ วันนี้ก็ มาให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะครับว่าเฒ่าไข่ไปอยู่ไหนหลายๆคนอาจจะถามหากันนะครับผมมาเก็บภาพ ให้กับทุกคนได้ดูกันวันนี้
ทำเลยกันนะกู
แล้วเอ้ยเอาเป็นถึงแบบบุก
เดินเดินเดินมาก
ถึงวันนี้โยสงเลยเลยเนาะ
มัน
ยะกาโย
มัน
กำนันกุ้งกาโย
มันไปได้ด้วยกัน
เออไปได้ด้วยกัน
มัน
สามัคคีกัน
เออ
เออโอเคเลยวันนี้ ไม่ไม่มีปัญหาเลยกันเนาะ
ไม่
ไม่รบเลยกัน
ไม่มีปัญหาเลย
เออโยมันผีมันผีมันเนาะ
มัน
ดีดีดี บายเอสบายเอสเลยขอเนาะ
เออไปเลย
เออ ถึงอีห้าคนเลยไหมห้าคนเดียวสามไหม
ไม่ ไม่เอาเลยไม่เอา
สองคนพอเออ
ไม่เอาเลย เออไม่เอาเลย
เอาเอาเลย
เออ
เออ เยอะบาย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 ตัวเนาะ
มัน
เอสมาจากนี่
แค่จ้างกูเลยว่านี่
บายเอสเนาะ
เห็นว่าบางรักมาเลยมาแต่ว่ามาทำมาปุ๊บยากแค่มึงบอกว่ากูติดตามมาสองงานเนี่ยกูว่าอ๋อนี่ของแต่ว่านี่ตัวแต่เลยเห็น
เออ
เห็นนี่ตัวนู้กูว่ามันเนี่ยติดตามมานั้นลุงพี่ตอก
อืม อืม
ลุงเลยกันนั้นกูว่ามันว่าแกมาเลยมากกว่า แกมันมาแค่ปีเลยกันเมื่อ
อืม
เมื่อไปไหนแกก็เมื่อไปไหนเราก็ไปไหนก็เป็นลุงไปอยู่เป็นปีเลยแค่ปีเลยกัน
ผมเข้าใจว่าเต้นยุพัดลุงเลยถึงผมไม่ได้ข้าวมา
อืม มัน
อ่าพอไม่เต้นผมไม่ขี้กันข้าวเลย แต่ว่าอย่างเต้นไม่ผือเลย
มัน
เดี๋ยวพาเต้นไปกินโนกินนี่ออกไปโนไปนี่ได้
มัน
พอคนอื่นไม่ยำจะโชว์ดิล่ะ
มัน
ไม่ร้อยเลยไม่เต้นไม่นุก
เออเนี่ยว่ามารับไปอยู่ปันลุงกับแค่แค่ปีเลยกันเนี่ยคนนั้นติดตามที่ปันลุงมันเจ้า
นี่เรามากี่เดือนเลย
สามเดือนเนอะอ๋อไม่ใช่สามเดือนเลยสี่เดือนเนอะ
สี่เดือนเลย
เออไปอยู่ปันลุงปีเลยกัน
ถึงผ่ายาเดินผ่าผ่าผ่ากำนันกรุงเดินมา
เดินตั้งป่านี่เลย
เดินแต่พัทลุง
เออเดินมาจากปันลุงแต่เดินมาจากปันลุงก็ออกกันมานอนอยู่ไอ้ตั้งเพชร
อ่า
หมู่บ้านตั้งเพชรตั้งเสร็จก็เข้าเข้าเข้ามาจากนี้ก็ไปทางไอ้ป่าเถามันไปออกนี่ออกสันไฟนั้น
อืม
จงเข้าคน
อ่า
ไปนอนคืน
เดินเหมือนกับยาสองคนนี้เดินกับกับเอ่อกำนันกรุงสองคนนี้
มัน
เอ่อนั่นได้ได้ออกออกที่ไหน
ที่หัวเช้าออก
ออก
หัวเช้ามาออกตรงนี้ก็เถียงพวกนี้มา
ถึงทำเป็ดเทียง
มัน
พอถึงทำเป็ดเทียงถึงทำ
ไอ้นู้นวันวันเนอะเราไปวันแต่ตั้งเพชรดีถูกดีบันโดดิที่ระวังบันโด
เออไปนอนทำเป็ดวันหนึ่ง
มันสองคืนสามคืน
นอนทำเป็ดสามคืน
มัน
สาม
สามเลยตั้งเพชรนึกว่าวันนอนนี่สองคืน
อืม
สองตรงนี้สอง
พอเสร็จออกจากทำเป็ดเสร็จเสร็จถึงที่นี่
ทีนี้มาออกนี้
มาออกที่นี่
มัน
เออ
ก้นทอก
อืมอืมก็ยืนยันกับ เอฟ ซี ตอนนี้อยู่ที่สตูลแล้ว
ชาตุนแหละ
เออให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
มัน
มาเยี่ยมได้เลย
ไปเยี่ยมได้เลยแหละเนี่ย
เออมาเยี่ยมได้เลย
ถ้าว่าเป็นเพื่อก็ได้ได้มาให้ข้องอะไรก็ได้
เออผ้ากูปีผ้ากาแฟอะไรก็มาได้เนาะ
มัน
ข้าวสารอะไรก็มาไปตามเรื่อง
มัน
เออให้มาเดี๋ยวบ้านลุงบัตรได้เลย
มาบ้านลุงวัดนะ
อืมอืม
ข้ามผ่านนี้
ตามผ่านไปนิดนึงเนาะ
มันเดินไม่ใช่ไกลดิ
อืม
มันถึงกิโล มัน
เข็มกำนันกรุงอยู่ทับหน่อยอยู่ทับฐานีเหรอ ฮะ
โอ้ยไปดู
บายบาย
อ๋อ
อย่ามึงไปเลยกันเนาะ เดี๋ยวคอยมาคอยมาเยี่ยมเรา
ไม่ใหญ่
ไปกันนั่น
เข้าไป